สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanokporn Wichaenchai นะคะ วันนี้ลงพื้นที่หมู่ที่ 15 ตำบลกมลาไสยอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ จะพาชุมชนนะคะ สาธิตการทำปุ๋ยจากขยะเปียกค่ะจำนวน 4 ครัวเรือนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เนื่องจากชุมชนมีปัญหาในการจัดการขยะ ดังนั้นทางผู้ดำเนินโครงการได้เล็งเห็นปัญหาของการจัดการขยะในครัวเรือน จึงได้นำวิธีการกำจัดขยะอินทรีย์ ซึ่งมีขั้นตอนในการดำเนินการดังนี้ จัดเตรียมภาชนะที่มีฝาปิด เจาะรูหรือตัดภาชนะที่ก้นถัง และขุดหลุมขนาดความลึก2 ใน 3 ส่วนของความสูงของภาชนะที่เตรียมไว้ใส่ในหลุมที่ขุด จากนั้นให้เรานำเศษอาหารเศษผักผลไม้ที่เหลือ เทใส่ในถังที่ฝังไว้ และปิดฝาให้มิดชิด เพื่อป้องกันการส่งกลิ่นเหม็น จุลินทรีย์ในดิน ไส้เดือนในดิน จะไปช่วยย่อยเศษอาหารในภาชนะให้กลายเป็นปุ๋ย เมื่อปริมาณเศษอาหารถึงระดับเดียวกับพื้นดินที่ขุดไว้ ให้เราเอาดินกลบ แล้วย้ายกลับไปทำตามขั้นตอนเดิมที่จุดอื่นๆต่อไป ประโยชน์จากการทำปุ๋ยอินทรีย์ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน การจัดการปัญหาขยะเป็นสิ่งที่สำคัญ ให้เราลองปรับมุมมองการเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ โดยการมองสิ่งเหลือใช้และวัสดุเหลือใช้ให้เป็นทรัพยากร เป็นต้นทุนในการนำกลับมาใช้ประโยชน์ อันจะช่วยลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อมของเราต่อไปในอนาคต